สำหรับคนสวยที่สะพายกระเป๋านะครับ ก็เป็นเพื่อนของแอดมินเองนะครับ สวยน่ารักมากนะครับ จากสปปลาวครับผม ก็เป็นเพื่อนกันใน TikTok ครับผม
สวัสดีค่ะนักสู้ผู้พิชิต สวัสดีครับผม วันนี้นักสู้ผู้พิชิต จะนำเสนออะไรนะคะ เกี่ยวกับการเป็นเทรดเดอร์ค่ะ
ครับผมเราคงจะนำเสนอเกี่ยวกับ
หลักการนักลงทุนของมืออาชีพครับผม ค่ะเห็นนักสู้ผู้พิชิตทำคลิปเกี่ยวกับหุ้นหลายคลิปแล้ว ไม่ทราบว่ามีวัตถุประสงค์อะไรคะ ครับผมก็เอาข้อมูลหรือความรู้ต่างๆ รวมทั้งประสบการณ์เทรดมาเก็บไว้ใน YouTube ครับผม ไว้ดูไว้ฟังเพื่อทบทวนความรู้ต่างๆที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ก็ดี การค้นคว้าจากตำรับตำราก็ดีครับผม ส่วนสาธารณะหรือผู้สนใจจะเข้ามาดูหรือเข้ามาชม เราก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกตินิสัยครับ เราก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่อย่างใดนะครับ เข้าเรื่องเลยดีไหมคะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ คือกฎของนักลงทุนระดับเซียนที่เขาใช้แล้วประสบผลสำเร็จมีอยู่สามข้อครับผม มีอะไรบ้างคะสามข้อนะคะ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะคะ ครับผมคือถูกตัวนะครับ ถูกเวลาราคาเหมาะสมครับผม คือเราซื้อหุ้นถูกตัวไหม ถูกเวลาไหม แล้วก็ราคาเหมาะสมหรือเปล่าครับผม ช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับผม คือหนึ่งเราซื้อหุ้นถูกตัว หมายความว่าหุ้นที่เราซื้อมีส่วนต่างแห่งความปลอดภัยหรือเปล่า หรือเรียกกันว่า Margin of Safety ก็คือหุ้นที่เราซื้อต้องราคาต่ำกว่าพื้นฐานนะครับ ตรงนี้จะไม่อธิบายคำว่าพื้นฐานอย่างไรนะครับ เพราะว่า นักลงทุนแต่ละคนก็คำนวณพื้นฐานแตกต่างกันออกไปนะครับ เรียกว่าคำนวณแบบทฤษฎีจ๋าก็มีคำนวณแล้วมาสรุป มาสรุปการวิเคราะห์ด้านการคำนวณแล้วก็เผื่อนะครับ ต้องเผื่อมีส่วนเผื่อหรือเปล่า ไม่ใช่คำนวณได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นต้องเผื่อด้วยนะครับ ส่วนเผื่อออกมานี่ เราจะเผื่อมากเผื่อน้อยเท่าไหร่ก็อยู่ที่นักลงทุนแต่ละคนอีกนะครับ ส่วนเผื่อก็จะไม่เท่ากันอีก ส่วนเผื่อนี่คือการเผื่อขาดเผื่อเกินนะครับ ส่วนข้อที่สองถูกเวลาหมายถึง หุ้นอยู่ในแนวแนวโน้มขาขึ้นหรือไม่ที่เรากำลังจะซื้อนะครับ อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลง ถ้าเป็นแนวโน้ม ขาลงใกล้จะสิ้นสุดการลงหรือยังใกล้ราคาใกล้จะวกกลับหรือยังนะครับผม ส่วนราคาเหมาะสมนั้นเราก็ต้องมองว่าเราซื้อเสร็จหุ้นจะขึ้นไปเท่าไหร่ นะครับ จะให้ผลตอบแทนกับการรอคอย หรือเปล่านะครับ ถ้าหุ้นจบรอบการขึ้นเราไปซื้อตรงพีคก็ถือว่าก็เสียเวลาเปล่าเราก็จะติดดอยไปโดยอัตโนมัตินะครับผม ข้อสามนี้ก็จะสัมพันธ์กับข้อหนึ่งนะครับก็ จะโยงไปถึงว่ามี หุ้นที่เราซื้อมีส่วนต่างแห่งความปลอดภัยหรือเปล่าครับผม เป็นคลิปค่อนข้างจะยาว เราคั่นรายการด้วยเพลงสักหน่อยดีไหมคะครับผม
สวัสดีค่ะ ขอสายผู้ใดคะ
โอ้ยก็ขอสายกับผู้กำลังเว้าอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ มีธุระอิหยังบ่คะ
อันคือว่า บ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาหยอด ตู้โทรศัพท์ริมทาง
ขอถามจริงๆเถอะค่ะ ชอบมากใช่ไหมคะเพลงหัวใจคิดฮอด ค่ะ ชอบมากครับผมเนื้อเพลงเนื้อหา กินใจมากนะครับ ทำไมหรือคะ ครับผม คือส่วนตัวผมเป็นโรคแพ้ความสวยครับผม เป็นโรคแพ้ความสวยความน่ารักครับผม จริงหรือคะ ครับจริงครับผม จริงแท้แน่นอนครับผม ตกลงเราจะสนทนาเรื่องหุ้นต่อหรือเปล่าคะ ไว้วันไว้คลิปหน้าต่อไปดีไหมครับ ดีค่ะ ไว้คลิปหน้าก็ได้นะคะ เราส่งท้ายด้วยเรื่องเบาๆน่ารักนะคะ ครับผม มันเป็นกติกาในการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เช่นเรามีกติกาว่าเราจะดูแลคนสวยอย่างดี เราก็ต้องหมั่น take care เขาให้เป็นปกตินิสัยครับผม ก็เหมือนเรากดหัวใจให้เพื่อนวันละสามดวงทุกวันในคลิปของเพื่อนใน TikTok ครับผม ขอบใจจ้า ที่กดหัวใจให้ทุกวันนะคะ เราเองก็กดหัวใจให้เธอตอบกลับวันละหนึ่งดวงเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ถ้าถ้าจะจีบสาวลาวนะคะ โดยเฉพาะคนที่สวยนะคะ สินสอดแพงมากนะคะ สู้ไหวหรือเปล่าคะ คุณรู้หรือยังคะว่าเขาสาวลาวนะคะเขาเขาคิดค่าสินสอดอย่างไรคะรู้หรือยังคะ
รู้แล้วครับผมก็เคยไปเที่ยวสปป.ลาวเมื่อหลายปีที่แล้วกับคณะทีมงานนะครับ ก็ไปเป็นคณะ ยี่สิบ คนครับ ประมาณ ยี่สิบ คนนิดๆนะครับ เพราะมันหลายปีมาแล้วนะครับผม ก็เขาให้เป็นประธานทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะในการไปเที่ยวลาวในครั้งนั้นนะครับผม เราก็เหมารถนำเที่ยวพร้อมกับพิธีกรบนรถสาวสวยครับผม ก็คุยกันเป็นที่สนุกสนานกระเซ้าเย้าหยอกกันรู้สึกว่าประทับใจในพิธีกรมากนะครับ ก็เลยถามเรื่องค่าสินสอด เขาบอกว่าถ้าชอบสาวลาวจะต้องจ่ายค่าสินสอดสามบวกควายนอน ก็เลยถามความหมายไกด์นำเที่ยวสาวสวย หมายเขาบอกว่าเวลาควายไปนอนโคลนตมมันก็จะเป็นหลุมลงไปนะครับ นั่นแหละคือบวกนะครับ หมายความว่าให้ควายสามตัวเนี่ยไปนอนโคลนนะครับ แล้วก็พอควายลุกขึ้นมาเดินออกไปก็เอาเงินไปใส่ตรงนั้นให้เต็มนะครับ ทั้งสามบวกนะครับ
ก็แสดงว่าสินสอดคงเยอะมากนะครับ ถึงจะเต็มนะครับ
แล้วนักสู้ผู้พิชิต จะสู้ไหวไหมคะ ถ้าสินสอดมากขนาดนั้นนะคะ
สู้ไหวครับผมเราก็คงใช้ เทคนิคและใช้วินัยในการเทรดนี่นะครับ ก็คือเราจะ ทำกำไรจากการเป็นเทรดเดอร์นี่นะครับ ให้ได้ มากขนาดนั้นนะครับ แต่อาจจะใช้ แต่อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ หวังว่าคงคงรอได้นะครับ อาจจะรอนานสักหน่อยนะครับ กว่าจะทำเงินได้มากขนาดนั้นครับผม ตกลงจะรอได้ไหมครับผม
ไม่ตอบหรอกค่ะเขาอายค่ะรู้ไหมเขาอายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องเบาๆที่คุยกันนะคะ รายการเหมียวปลาย่างก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ท้ายคลิปเราคงจะส่งท้ายด้วยการ
วันนี้จะพามาดู
เต้นลำซิ่ง กระทบไม้นะคะ
เดี๋ยวขยับมานี่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวไทยควรทำสวนทำนาทำไร เอาสลังร่างกายสู้ฟ้าหน้าหันลงเมืองต่ำฐานะเราจนยากถึงตากแดดฝนทนทำเราบ่แม่นคนงามดังไพบ่าวพี่ชายเลยเมินคนเคยเอินเคยเสินก็เลือนก็ลืมเราแล้ว สาวไทยควรรันจวนใจเมื่อสิ่งไม้ไกลพี่เว ลืมเฮาแล้วผู้บ่าวลาวส่งองค์จาง
คลิปเราคงจะส่งท้ายด้วยการ
วันนี้จะพามาดู
เต้นลำซิ่ง กระทบไม้นะคะ
เดี๋ยวขยับมานี่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวไทยควรทำสวนทำนาทำไร เอาสลังร่างกายสู้ฟ้าหน้าหันลงเมืองต่ำฐานะเราจนยากถึงตากแดดฝนทนทำเราบ่แม่นคนงามดังไพบ่าวพี่ชายเลยเมินคนเคยเอินเคยเสินก็เลือนก็ลืมเราแล้ว สาวไทยควรรันจวนใจเมื่อสิ่งไม้ไกลพี่เว ลืมเฮาแล้วผู้บ่าวลาวส่งองค์จาง